อ่าครับป .หก ครับผม สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์นะครับครูมิว อ่าเราเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางของการเรียนการสอน เกินครึ่งทางไปหนึ่งคาบนะครับ ก็คือสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบเอ็ด นะครับ ลูกยังอยู่ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ โปรแกรมตาราง วันนี้นะครับเรามา เรียนเรื่องการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ในหัวข้อการตกแต่งตารางครับลูก การใส่สีให้ตัวอักษร การใส่สีให้เซลล์ในตาราง นะครับ สาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดของคลิปนี้ครับผม การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ จะต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนการใส่สีนั่นเอง ใส่สีที่ไข่นะฮะ คลิปนี้ครับผม เดี๋ยวลูกไปดูคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมากับภาระงานกันครับลูกป .หก
ครับมาดูต่อนะครับในเรื่องของการจัดรูปแบบให้มันสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจาก การคำนวณ ชุดนี้แล้วนะครับ จะพาจัด ทำไงชีตตัวนี้จะดูหน้าตาสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิธีการจัดนะครับก็คือหนึ่งนะครับการ ลำดับที่นะครับต้องการอยากให้ตัวอักษรอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกนะครับทำ selection ตรงจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวเลขก็จะอยู่กึ่งกลางให้นะครับ ตามหลักของงานบัญชีแล้วเนี่ยนะครับ ทาง ตัวเลขพวกนี้นะครับ จะนิยมให้ชิดขวานะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับก็จะปรับให้ มีคอมมาขั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้รู้เกี่ยวกับการ ใส่คอมมาให้กับตัวอักษรนะครับ เวลาพิมพ์อย่าไปใส่นะครับ แต่สามารถกำหนดคอมมาได้ตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหมาย ใส่จุดจุลภาคนะครับ ขั้นหลักพันให้นะครับ ลองดูนะครับ กดปุ่มจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คลิกปั๊บนะครับ พอกดปุ่มนี้นะครับ จะใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นระหว่าง หลักพันให้นะครับ แล้วก็ยังมีการแถมจุดศูนย์ศูนย์ให้ด้วยนะครับ บางทีบางคนไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าตามหลักของการเงินการบัญชีจะต้องให้เห็นจุดศูนย์ศูนย์ด้วยจะเป็นการดีนะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบนะครับ ตรงนี้จะมี จุดลดตำแหน่งทศนิยมลงนะครับผมจะลองกดนะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะลดหนึ่งจุดนะครับกดสองครั้งก็จะลด สองจุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหรือว่าถ้าใครต้องการจะเพิ่มนะครับตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้สามารถปรับลดได้ตามที่เราต้องการนะครับกรณีไม่ต้องการอยากให้เอาก็ไม่ต้องมีให้เหลือนะครับ ทีนี้เซลล์ในแต่ละเซลล์นะครับคุณคุณสมบัติของเซลล์เนี่ยนะครับจะมีการ ใส่สีพื้นนะครับก็คือรูปถังสีตรงนี้นะครับอย่างเช่นต้องการสีพื้นเป็นสีเหลืองนะครับ หรือตัว A ก็คือการใส่ตัวอักษรนะครับว่าอยากให้ตัวอักษรเป็นสีอะไรนะครับสมมติว่าเอาสีแดงอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะเกิดสีแดงแต่ถ้าเราต้องการอยากให้ทุก เซลล์เป็นเหมือนกันนะครับ ก็มีวิธีหลากหลายวิธีเช่นเดียวกันนะครับอ่าผมจะลอง ทำทั้งหมดนี้ชื่อนะครับเซลล์นี้ให้มีพื้นเป็นสีเหลืองตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับ เซลล์นี้นะครับ ก็ปรับแต่งตามที่ต้องการได้นะครับ เอาสีพื้นเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะเลือกได้ สีพื้นเป็นสี เหลืองๆออกโทนส้มๆไปนิดนึงนะครับก็ปรับตามที่เราต้องการนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับตามใจฉันนะครับ แต่ถ้าจะให้สวยก็ควรจะมีทางด้านศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าการไล่โทนสีไปยังไงจะทำให้ดูดีนะครับ ตรงนี้จะทำให้ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อันนี้จะขออนุญาตแนะนำ ในการใช้งานธรรมดาก็พอนะครับว่าใส่สีพื้น เป็นสีต่างๆได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็เราก็เลือกเอานะครับอันนี้เป็นการ ใส่สีพื้นนะครับอลองลองดูนะครับเมื่อใส่สีแล้วเสร็จแล้วนะครับผมจะลองตีตารางให้ดูนะครับ ตรงช่องพวกนี้นะครับจริงๆมันจะมีตารางพวกที่เขากำหนดมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมจะลองสร้าง ฝึกให้ทุกคนได้สร้างตารางเองเป็นนะครับตรงนี้เส้นขอบล่างนะครับแปลว่าตีเส้นตารางที่เป็นขอบล่างของส่วนที่เราเลือกอยู่นะครับ แต่ถ้าเราอยากตีทุกเส้นเลยนะครับก็เส้นขอบทั้งหมดนะครับทุกเส้นจะถูกตีขึ้นมานะครับในการ จุดนี้นะครับ แล้วก็หัวชื่อตรงนี้อาจจะเป็นสีเดียวกันโทนสีเดียวกันนะครับอาจจะเป็นสี ให้เป็นสีออกส้มๆนิดหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็อาจจะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับอาจจะเป็นสีอ่ะเอาสีส้มก็ได้นะครับเหมือนกันลักษณะนี้แล้วแต่ใครต้องการจะปรับนะครับทีนี้ตารางตรงนี้นะครับมันไม่อยู่กึ่งกลางบางคนจะเคาะ space bar นะครับ double click แล้วก็เคาะ space bar อย่างนี้ทำไม่ถูกนะครับวิธีการง่ายๆก็คือให้ คลิกที่เซลล์นี้นะครับแล้วก็ลากมาจนถึงตัวสุดท้ายนะครับเช่นอยากให้ตัวนี้อยู่กึ่งกลางของเซลล์ทั้งหมดนะครับที่เราทำสีไว้นะครับเราก็คลิกปุ่มนี้นะครับแล้วก็ผสานและจัดกึ่งกลางตรงนี้นะครับกดปั๊บนะครับโปรแกรมก็จะ จัดกึ่งกลางให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็สามารถตีเส้นใส่สีเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับอ่าสมมติเป็นสี สีอะไรดีนะครับอ่าผมขออนุญาตเป็นสีนี้ก็แล้วกันนะครับสีนี้มันเข้มเกินไปนะครับเอาลดลงอีกนะครับ อ่าเอาประมาณ อ่าประมาณเท่าๆกันนะครับตรงนี้ก็ มันเข้มเกินไปนะครับก็จะทดลองใช้สีนี้เอาสีนี้เป็นสีเข้มนะครับเพิ่มมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะได้นะครับ เป็นการ แสดงให้เห็นว่าการใส่สีพื้นสีตัวอักษรนะครับเราสามารถปรับแต่งได้หรือบางคนไม่ชอบตัวอักษรพวกนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงช่องตัวอักษรได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอักษรมีหลากหลายรูปแบบที่เราเอานะครับในกรณีนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับเอาตัวเดิมนะครับตรงนี้นะครับขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการจัดนะครับรูปแบบให้สวยงามเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบันที่ทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าหนึ่งนะครับถ้าใส่สีพื้นให้กดปุ่มตรงนี้นะครับกดปุ่มรูปถังสีถ้าใส่สีตัวอักษรนะครับให้กดปุ่มรูปตัว A แล้วก็เลือกสีตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการที่เราจะปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติมสีสันให้กับตารางของเราน่าดูยิ่งขึ้นนะครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของคลิปนะครับ เจ้าของบทเรียนนะครับ ชื่อ Channel ว่าคุณโอภาสสุรินโยธานะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มาสอนวิธีการตกแต่งตารางให้เรา นะครับอ่าไปดูภาระงานกันครับลูกป หก ป หก ภาระงานวันนี้นะครับสามหัวข้อใหญ่ นะครับ ให้เขียนขั้นตอนทั้งหมดเลยนะครับ ในสามหัวข้อใหญ่ ข้อที่หนึ่งครับผมให้นักเรียนบอกขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการใส่เส้นขอบทั้งหมดให้กับตาราง นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกก็คือ มันจะมีคำสั่งใส่เส้นขอบทั้งหมดให้กับตารางอยู่ นะครับมันจะมีขอบบนขอบล่างขอบข้างใช่ไหมครับ อันนี้ให้นักเรียนบอกขั้นตอนการใส่เส้นขอบทั้งหมดให้กับตารางนะครับว่าไปคลิกตรงไหนอะไรยังไงบอกขั้นตอนมานะครับ ข้อสองครับผมให้นักเรียนบอกขั้นตอนการเปลี่ยนสีให้ตัวอักษรในตาราง นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใน ในหัวข้อการตกแต่งตารางนะครับการเปลี่ยนสีให้ตัวอักษรในตารางทำยังไง ครับทำเหมือนกับ Microsoft Word เลยนะครับ ข้อสามครับผมให้นักเรียนเขียนบอกขั้นตอนการใส่สีให้เซลล์ นะครับ ตรงนี้ครับเซลล์นี่ครับเปลี่ยนสีให้เซลล์ในตาราง สีเหลืองสีส้มสีเขียวเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนสีให้เซลล์ ครับบอกขั้นตอนมานะครับหนึ่งสองสามว่าคลิกตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคครับลูกป หกสัปดาห์ที่สิบเอ็ดก็เท่านี้ครับลูกเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ